สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยครับวันนี้ก็มาดูแนวทางการถอดรื้อตู้แอร์นะครับ เป็นค่ายของ isuzu d-max all new 1.9 นะครับ ปี 2016 นะครับผม ก็ไปดูแนวทางการถอดรื้อกันเลยนะครับ โดยเคสนี้ก็ลูกค้าผ่านการเติมน้ำยามา 1 ครั้งนะครับนี่เลยก็เติมมา ก็ประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ก็ได้มาตรวจเช็คนะครับแล้วก็นัดวันเวลาลงตัวมาก็ให้ร้านยูออโต้แอร์จัดการให้นะครับ โอเคครับแนวทางการถอดรื้อก็ประมาณนี้ครับไปดูจุดรั่วซึมกัน นี่ก็จะเป็นจุดที่รั่วซึมครับจะเป็นบริเวณด้านล่างครับ บริเวณก่อนลงท่อน้ำทิ้งครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอะไหล่ที่ลูกค้าเลือกใช้กันครับ ก็โดยเคสนี้นะครับก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่แท้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับอะไหล่แท้นะครับ งานก็จะสวยๆนะครับ อะไหล่แท้นั้นจะมาพร้อมกับ expansion